นี่ไงโตโน่ AF
ใช่พี่ ครับผมครับ
วันนี้นะครับก็มาถ่ายปกนิตยสารแฮมเบอร์เกอร์นะครับประจำเดือนเมษายนนะครับ
เฮ้ยรถไฟฟ้ามาหาเธอรถไฟฟ้า
กลับบ้าน
ในฉบับนี้เนี่ยเราตั้งใจจะทำในคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Wish You Were Here นะครับก็คือเหมือนกับว่าเราจะรวบรวมหนุ่มๆนะครับที่ ผู้หญิงในสมัยนี้อยากจะอยู่ด้วย อยากจะทำอะไรด้วย ในหลาย ๆ รูปแบบนะครับโดยที่เราเลือกโตโน่แล้วก็ไอซ์มาเป็นปกนะครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะมาถ่ายแฟชั่นเซ็ตนะคะก็เป็นเสื้อผ้าแนวแบบ ของแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงมีหมวกมีรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Time, leave the past behind. Cry from time to time. She gonna drink a little wine.
สวัสดีครับผมโตโน่ภาคินนะครับ วันนี้ผมก็มาถ่ายหนังสือแฮมเบอร์เกอร์
She just had enough. She gonna need a little time. Who can blame?
แฟชั่นในวันนี้ก็เป็นแนวสีสันสดใสนะครับเหมาะกับหน้าร้อนเวลาเดินไปไหนก็จะได้แสบตากันแข่งกับแดด
You're one of a kind. Love will be blind for good. Saturday night, you're one of a kind. Love will be blind for good. She gotta take a little time. She gotta take it easy. Look you in the eyes. See what she can find. She gonna need a lot of heat. You can give her, then she wants some more. Careful what you wish for. Saturday night, you're one of a kind. Love will be blind for good. Saturday night, you're one of a kind. Love will be blind for good.
She got a needle of love. You wanna
ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า 2 คนนี้ก็อาโตโน่เนี่ยรู้จักกันมานานแล้ว แต่ว่าคือไอซ์เนี่ยก็เป็นดาวรุ่งคนหนึ่งที่ทางแฮมเบอร์เกอร์ก็จับตามองอยู่นะครับ ก็คิดว่าถึงเวลาที่น่าจะ พา 2 คนนี้มาขึ้นปกได้แล้ว แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยคิดว่า 2 คนนี้เนี่ยเขามีเคมีตรงกันอะไรบางอย่างนะครับ ก็กลายเป็นแฟชั่นในวันนี้ครับ
Waking up in the city to the sound of the buzz, and the boy you thought you could trust, long gone along with the lust. You got a ride to the city, then you left him behind. He always knew that you might.
บรรยากาศการถ่ายทำในวันนี้ก็ ตอนแรกยังมีปัญหาครับมีปัญหาตอนตรงที่ ผู้หญิงอ่ะเขาสวยแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ <laughs> ครับเราก็ต้องพยายามนะครับพยายามถ่ายคู่กับเขาให้ มันออกมาดูน่ารักกันทั้งสองคนนะครับแล้วก็ ครั้งนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเวลาถ่ายเราก็ต้องแกว่งกระเป๋าอะไรเงี้ยครับไปด้วยหรือว่าหมวกก็มีคนโยนเข้ามาแล้วเราก็ต้องยังมองกล้องหรือว่าทำหน้าให้มัน มี inner ตามที่พี่เขาต้องการนะครับซึ่งบางครั้งก็ โยนไปแล้ว กระเป๋าก็ชนหัวเราบ้าง โยนหมวกมาหมวกก็ติดอยู่หัวมันไม่กระเด็นไปไกลอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องแก้กันหลายครั้งแต่ว่าที่รูปที่ออกมาก็ ไม่เคยถ่ายแบบนี้มาก่อนครับเห็นแล้วก็เป็น แปลกๆน่ารักน่ารักดีครับที่เราดูที่จอมอนิเตอร์นะครับ
Saturday night as we sit by the fire. Hot tears on a Saturday night as we sit by the fire of the video graveyard. Hot tears on a Saturday night as we sit by the fire. As we sit by the fire. As we sit
วันนี้ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับ เพราะว่าทีมงานก็สนิทสนมกันดีนะครับ ก็คือทาง GTN แล้วก็ทาง Exact ด้วยนะครับ ในคอนเซปต์วันนี้นะครับก็คือเป็นคอนเซปต์รับฤดูร้อน ก็อย่างที่ทราบกันว่าจริงๆแล้วแฟชั่นเทรนด์ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีสีสัน นะครับจัดจ้านนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันว่าเสื้อผ้าในวันนี้ก็จะเป็นสีสันสดๆนะครับ แล้วก็มีสีพาสเทลเข้ามาผสมด้วยครับผม สำหรับแฟนๆของโตโน่นะครับแล้วก็แฟนๆของไอซ์ด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากแฮมเบอร์เกอร์ฉบับนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคือทางทีมงานก็ตั้งใจให้มันเป็นฉบับหนึ่งที่พิเศษของปีนี้เหมือนกันเพราะว่า ก็เป็นเรื่องยากมากเหมือนกันที่เราจะสามารถ นัดหนุ่มๆในระดับที่เป็นพระเอกทั้งหมดนะครับมาอยู่ในเล่มเดียวกันได้ยังไงก็ฝากแฮมเบอร์เกอร์เดือนเมษายนไว้ด้วยครับผมครับ
ก็วันนี้ก็ชิลๆค่ะตั้งแต่เช้าอะนะคะ แต่ก็เรื่อยๆ สนุกดีค่ะ ค่ะก็ขอฝากแฮมเบอร์เกอร์นะคะฉบับเดือนเมษายนนี้นะคะหน้าปกเป็นพี่โตโน่นะคะ แล้วก็ไอนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ผมก็ฝากแฟนๆทุกๆคนนะครับ รอติดตามแฮมเบอร์เกอร์นะครับฉบับนี้นะครับเพราะผมคิดว่าคงจะเห็นผมแล้วก็น้องไอในรูปแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแล้วการถ่ายแฟชั่นครั้งนี้ก็ ไม่เคยถ่ายแบบนี้เลยยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับ
You and my friends should hang out on the weekend. I think you and my friends should hang out on the weekend.